สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยกันแล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิมผมก็คัดเอา3คู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับไปที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งก่อนนะครับฟุตบอลลาลิกาสเปนครับนัดที่31อาลาเบสจะเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าทั้ง2ทีมอยู่กลางตารางนะครับมี35แต้มเท่ากันเป๊ะครับอาลาเบสเกมล่าสุดนี่บุกไปโดนเซลตาบีโก้ถล่มมา6-0นะครับแถมคืนวันนี้เนี่ยกองหลังอย่างมาตินอากิเรกาบิเรียครับก็ติดโทษแบนด้วยนะครับหลังจากที่ไปโดนใบแดงจากเกมล่าสุดตัวหลักๆจะมีวิกเตอร์กามาราซ่านะครับคู่หน้าเป็นลูคัสเปเรสกับโคเซรูครับฝั่งของโอซาซูน่า เกมล่าสุดบุกไปแพ้บาเลนเซีย 0-2 นะครับแนวรุกมีโรเบโต ตอเรสข้างหน้าเป็นรูเบนกาเซียกับอาเดรียนโลเปสนะครับเกมแรกเป็นโอซาซูน่าเปิดบ้านชนะ 4-2 ครับคู่นี้สถิติที่ผ่านมานี่เป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาใกล้เคียงสูสีครับผมว่าบอลแบบนี้วัดใจเจ้าถิ่นอาราเบสซื้อ2มุมครับผมมองว่าไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในบ้านนะครับลุ้นถึงเบียดชนะได้ครับคู่ต่อมาไปที่เวลาเที่ยงคืนครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์อันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธอันดับ 18 วูฟเนี่ยมาอยู่ 46 แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะเวสต์แฮมมา 2-0 ครับตัวหลักๆห้องเครื่องอย่างรูเบนเนเวสกับเจามูตินโญ่เหมือนเดิมนะครับข้างหน้าเป็นราอูคิมิเนสกับเดียโก้โชตาฝั่งของบอร์นมัธมี27 แต้มนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับพาเลสมา 0-2 ครับแฮร์รี่วิลสันข้างหน้าเป็นคัลลัมวิลสันนะครับต้องเช็คในรายของโจชัวคิงครับเกมแรกที่เจอกันเป็นวูฟนะครับที่บุกชนะ 2-1 ครับแน่นอนก่อนเกมวูฟถูกยกให้เหนือกว่าปัญหาของบอลมัดคือเกมเยือนครับ พวกเขาแพ้ 9 จาก 10 เกมหลังสุดที่เล่นเยือนในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับดังนั้นดูแล้วเนี่ยวูฟกำลังเล่นได้อย่างมั่นใจด้วยครับกำลังลุ้นพื้นที่ top 4ครับผมมองว่ายังน่าเชียร์ไปที่วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับไม่น่าจะเป็นงานยากกับการเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูในคืนวันนี้ครับปิดท้ายที่อีกหนึ่งคู่เวลาเที่ยงคืนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 5 เปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เป็น2ทีมที่ลุ้นพื้นที่ UCL เหมือนกันนะครับแมนยูมีอยู่ 46 แต้มกลับมาหลังโควิดนี่บุกไปเสมอสเปอร์มา1-1นะครับคืนวันนี้ต้องเช็คฟิตในรายของวิกเตอร์ลินเดเลิฟครับที่เหลือเนี่ยต้องเดาใจการจัดทัพของโอเลกุน่าโซชานะครับปอป็อกบาครับที่ลงมาเรียกจุดโทษก็อาจจะลุ้นลงตัวจริงร่วมกับบรูโน่เฟอร์นันเดสรวมไปถึงเฟร็ดหรือว่าแม็กโทมิเน่เลยนะครับข้างหน้าก็มีมาคัสแรดฟอร์ดกับอองโตนี่มาซิยาลครับฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยมี 44 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้นิวคาสเซิลมา 0-3 นะครับคือวันนี้จอห์นอีแกนกองหลังติดโทษแบนครับหลังจากโดนแดงจากเกมล่าสุดตัวหลักจะเป็นจอห์นลุนสตัมนะครับโอลิเวอร์นอร์วูดข้างหน้าเป็นโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่กับลีดมูดเซตครับเกมแรกเสมอกัน 3-3 ที่บ้านของเชฟยูนะครับแน่นอนก่อนเกมแมนยูถูกยกให้เหนือกว่าครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่กลับมาหลังโควิด 2 นัดยังไม่ชนะเลยนะครับเสมอไป 1 แล้วแพ้ไป 1 คือผมมองว่าการเล่นติดติดกันมีผลเหมือนกันกับสภาพทีมของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในขณะที่แมนยูเนี่ยก็น่าสนใจว่าเกมนี้กลับมาเป็นเกมที่ 2 น่าจะทำให้เล่นได้อย่างมั่นใจแล้วก็จังหวะฟุตบอลดีขึ้นนะครับผมมองว่ายังน่าเชียร์ไปที่แมนยูครับเกมแบบนี้น่าจะเอาตัวรอดด้วยการเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูลุ้น top four ต่อไปได้นะครับสรุป 3 ทีมครับผมชอบไปที่อาราเบส วูฟและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา @7Mscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ